สวัสดีครับ วันนี้ทำเมนูลาบปลา ลาบปลานิล คั่วแล้ว ปลานิลที่หั่นแล้วก็สับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็คั่วแล้วก็ปล่อยให้มันเย็นนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราก็เตรียม เครื่องปรุงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หอมนะครับ ใส่หอมแดงด้วยนะครับ หอมสดด้วย แล้วก็จะโรยด้วย อ่า สะระแหน่เนาะ อืมอันนี้สะระแหน่พริกเม็ดนะครับ อันนี้เราก็ปั่นปั่นเอาใหม่ๆนะครับข้าวคั่ว มันถึงจะมีรสชาติดี เพราะว่าถ้าถ้าเป็นข้าวคั่วที่แบบคั่วไว้นานก็จะไม่อร่อยนะครับ ก็เสียรสชาตินะครับ พริกป่น น้ำปลา ชูรสเราก็ใส่นะครับ แต่ไม่ใส่ปลาร้า มะนาว พริกสดนะครับ แล้วก็ ผัก อ๋อวันนี้ผักเยอะมาก กลืนน้ำลายเลยเห็นผักเยอะ
ใบมะกอกก็มีนะใบมะกอก
ลาบปลา มีใบมะกอก มีแตง มีแตง มีแตงลูกเล็กๆ อันนี้หน่อไม้หวานนะครับ หน่อไม้หวาน แล้วก็ แค่นี้ โอเคนะครับ
อะไร
เดี๋ยวปรุง
กินข้าวนี่
เดี๋ยวจะปรุงก่อนนะครับเดี๋ยวทายทำให้ดูครับ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว